สวัสดีครับ เราก็มารีวิวทุกคนในบ้านนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาดูคนติวคนแรกนะครับ เพื่อเป็นเด็กเบบีสมัยก่อนนะครับ มาให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ เด็กคนนี้นะครับ จะเป็นแบบคนดีๆนะครับ วันนี้เราจะมาเตะตูดแม่ นี่นะครับ ก็เป็นคุณติวเตอร์น้อยๆเล็กๆเด็ดๆนะครับ นะครับ นะครับ ถ้าเราแย่งตุดจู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 จีดไปนะเนี่ย เราก็มันก็วิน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 นอนนอนนี่วินวันวิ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 นแบบนี้เลยครับ จิ้มจิ้มแล้วมันก็ กระโดดขึ้นไป แบบนี้เลยครับ และ ไอโฟน นี้ เป็นหาได้จากที่ เว อายูโคน เว อา ยู โคเนี่ยก็คือคนติวเตอร์ แล้วต้องไปหาจากคนติวเตอร์นะครับ ถ้าเขาซ่อนไว้ที่ไหน อันนี้ก็เป็นคุณแม่หนูนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ
มะม่วงมันเป็นเมือกเมือกแล้วอะ
บ๊ายบายครับ